โอเคอันนี้ทีมมาตรฐาน ตัวนี้คนเล่นเยอะมาก
เก็บนกก่อน
อืมแต่ว่าเป็นแพนปากฮิวอันนี้ไม่เก่งเท่าไหร่ได้อยู่ ก็เล่น
อืม
เอเลียสกับ ฟักทองไปเลย เผื่อ
ได้ค่ะ
เผื่อจะตาย turn แรก
เรื่องอะไรนะคะ
นั่นแหละครับเล่นฟักทองกับซีเรียส
อืม โอเค
นกเขาไม่ใช่นกล้วงด้วยตัวหลังเราได้เล่น ตัวหลังเราได้เล่น
อืม
โอเคถ้าอย่างนี้ก็ เล่นพิษ คือไอ้เรื่องของแยม จะเล่นแยมหรือไม่เล่นเนี่ยอันเนี้ยมันค่อนข้างจะพูดยากเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าเพราะจริงๆ เขารู้ว่าเราฆ่าเขาไม่ได้อะ เขาอาจจะไม่เล่นก็ได้
อืม
แต่จริงๆถ้าเป็นช็อตแบบเนี้ย
อืม
มองว่าถ้าเราไม่ได้เล่นเลยมันจะแย่ซะกว่าเพราะว่า บีทเขาอ่ะมันปิดเราได้เลยภายในการ์ดแค่สี่ใบ
ใช
จริงๆเล่น่ดีกว่า
อืมโอเคไมกี้เล่นไว้เนาะ
โอเคครับ
เย้
โอเค โอเคถ้างี้น่าจะเล่นสบายขึ้นเยอะเลย เออเขาเล่นมาสี่ที่
อือหือ
เล่นมาสี่ที่ turn นี้เหลือสามถ้า turn นี้เหลือสามเนี่ยเขาเล่นไข่มาใบหนึ่งมีโอกาสที่ไข่เขาจะไม่มีนะ ถ้าอย่างนั้นนะล้วงตัวกลางเลยก็ได้เล่นล้วง
อืม
furball furball ช้อม แบบจัดเต็มไปเลย
อือหือ
ส่วนตัวหน้าเล่นพิษกับ
เก็บเรื่อง
พิษกับบนเซลล์ไปสองใบอันนี้คือ safe ไว้
โอเค ค่ะ
โอเค โอเคหูยตกใจคิดว่ามันจะเล่นไข่ ถ้าเล่นไข่นี่ peak เลยนะ
ร้องไห้นะ
เอ่อ
ลองคิดได้เออนี่ไหมคะเออ
เขามีสามที่ เขามีสามที่ turn เมื่อกี้แต่เขาใช้มาแค่สองเนาะเขาใช้ แบ็กเมลกับปาก ปลามา
ใช่ค่ะ
หมายความว่า turn นี้เขาต้องมีสาม นกเขาเล่นไปแล้วสองใบคือไข่ กับหาง ตอนนี้มีเจ็ด
อือฮึ
เอ้ยเล่นพิษตัวหน้า แล้วก็ตัวกลางโอเคเล่นทั้งคู่เลยนั่นแหละ โอเค แล้ว turn ต่อไปก็ปิดนก
อืม ได้
ถ้าเราไม่โดนปิดก่อน ผมมีโอกาสไหมเนี่ย ต้องเล่นใส่สุดเลย อ่าฮะ เอาสไปขึ้นก่อนดีกว่า
จะไทยขึ้นก่อนเนาะ
โอเค โอเค เล่นสองใบ อุ๊ยติดขี้เหรอ
อืม
ใช่ไหมเหมือนจะติดขี้นะ หรือเปล่า
ใช่เขาติดคีค่ะไปสองไหมเหมือนเมื่อกี้เห็นแบบๆอ่าดี
อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือ เนี่ย ถ้าเจอทีมแบบเนี้ย สิ่งที่ ภูมิจะทำก็คือ พยายาม ปิด mech มันให้ได้ คือตัวกลางเราอ่ะ มันสามารถฆ่า mech ได้ด้วย
อืม
combo แบบจัดเต็มก็คือ ล้วง furball furball chomp มาเนี้ยคือแบบตาย100%เลย แต่ว่า
อืม
แต่ว่าช็อตเมื่อกี้มันโชคดีตรงที่เราเล่นแยมไปแล้ว mech มันดันติด อันนี้น่ะคือการันตี
ติดด้วย
แบบกล้าเล่นเลย
อืม
แล้วนกมันก็ดันไข่มาแล้วฟองหนึ่งก็เหมือนอันกับเมื่อกี้เลยก็คือ ถ้ามันเล่นการ์ดอะไรมาก็ตามใบหนึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะ มันมีโอกาสน้อยที่มันจะเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นรอให้เขาใช้มาก่อนก็ได้อย่างเมื่อกี้ก็คือแทบจะ confirm ได้ว่ามันแทบจะไม่ใช้แต่ก็ใจหายอยู่เหมือนกันเพราะมันเล่นมาสอง <chuckles> ใช้ช็อตนั้นนะเกมพลิกอยู่เหมือนกันนะ <chuckles>
ใช่ค่ะ
โอเค